ต่อนะครับบรรยากาศวันธรรมชัยนะครับ
ครับ คร
ในห้องัแก้ว
บ
แจกบัตรให้ก่อนนะครับ ต้องรับบัตรก่อนนะครับแล้วค่อยลุกมานะครับ
ตอนนี้
อ่านะครับ
สาธุชนกำลังรอรับพระโทษ
เหรียญจะลงมาที่จะรับช่วงสุดท้ายอย่าเพิ่งลุกมา
อยู่กับที่ไว้ก่อนครับ
อยู่กับที่ก่อนนะครับ
ครับผม
และใครจะถวายก็ถวายช่วงนั้น
ใช่ครับ
ช่วงที่รับเหรียญจะลงมา
ครับ
ถ้าต้องนั่งกับที่ก่อนเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะต้องไปแจกบัตรให้
ถูกต้องในสิ่งที่กองไว้ต่างๆนะครับ
นะ เป็นไง
เห็นเจ้าหน้าที่ช่วยกันเก็บงานด้วย
อ๋อช่วยเตรียมนะช่วยเก็บด้วย
ก็เป็นพิเศษของเราได้บุญตั้งแต่เตรียมจัดแล้วก็เก็บครับ
พิเศษอยู่แล้วสำหรับกองร้อยแก้วนะครับ ในห้องแก้วนะครับ ใครยังไม่ได้รับบัตรรับเหรียญสตรมานนะครับช่วยยกมือหน่อยครับ
ใครยังไม่ได้รับบัตรสยบมาก็ลงมานะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยดูนะช่วยยกมือมาหน่อยครับ เจ้าหน้าที่ อ่านะครับเจ้าหน้าที่เดินด่วนครับเดินด่วนเลย
ของไปไหนนะครับ
ใครยังไม่ได้บัตรมายืนที่ผมครับมายืนที่ผม ก้าวไปข้างหน้าครับตั้งแถวเลย
สาธุ โมทนาบุญนะครับ
อ่าตั้งแถวได้เลย
นะครับตอนนี้ทุกคนก็กำลังเข้าแถวเพื่อที่จะ
อ่าใครยังไม่ได้รับมีใบนะไม่ได้รับเหรียญที่สองนะ
ถวายปัจจัยนะครับแล้วก็บางคนก็รับพระนะครับ
ใครยังไม่ได้รับ เออได้ยกมือถูกต้องดีมาก เรารู้จักเป็นตัวดี
วันนี้เป็นบรรยากาศวันธรรมชัยนะครับอยากให้เห็นความเหนียวแน่นของศรัทธาที่ยังคงมีอยู่นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าบุญนี้เกี่ยวกับเรา ครับขาดไม่ได้ไม่เหลือแล้วไม่ได้นะ
อย่าลืมนะใส่ใส่
รักษาใจนะครับให้ใสๆแล้วก็วันนี้ มีพิมพ์พระนะครับประตูห้าประตูหนึ่งนะครับ
ที่สอง
ประตูห้าประตูหนึ่ง
ให้แล้วมันสุดท้ายนะครับ มันสุดท้ายนะครับ ไม่นะครับเดินมาได้เราอยู่อยู่รับอยู่แล้ว
ตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับเป็นช่วงเย็นซึ่งทุกคนก็
เราไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
สาธุชนเตรียมตัวจะกลับบ้านแต่ว่าก็มีการถวายปัจจัยเนื่องในวันธรรมชัยนะครับ
ก่อน ก่อนจะไปเอาก็ต้องเช็คที่บปท
อยากให้เห็นถึงความศรัทธาที่ยังคงเหนียวแน่นมั่นคงไม่คลอนแคลนนะครับ
ว่ายังมี อ่ะดูให้คุณคุณดูธงนะครับดูธง
ยิ่งนับวันก็ยิ่งมากขึ้นนะครับ
หรือ ไม่มีครับ
อ่า
ก็อยากให้พี่น้องที่ยังไม่เข้าใจได้
สวัสดีครับ
ลองศึกษาดูว่าเกิดจากอะไรนะครับไม่ได้เป็นความงมงายไม่ได้เป็นความ
อ่าเดี๋ยวตรงนี้ครับเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ รอสักครู่
หลงผิดนะครับเป็นความศรัทธาที่เกิดจากความเข้าใจที่แท้จริง
อ่าใครยังไม่ได้มารวมที่ผมเดี๋ยวรอ รอรอครับเดี๋ยว
เจ้าหน้าที่กำลังรอบัตรอยู่นะครับ
ของพุทธศาสนา นี่คือสาธุชนของวัดพระธรรมกายเนื่องในวันธรรมชัยนะครับ
ได้ได้คนคนละอุโมงค์
Ai Channel ภาคพิเศษวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ
สมบัติเลยนะเนี่ย
พิมพ์พระทำหล่นแน่นอน
โอ้เสียดายเลยนะ
มีคุณเกษียณสมประสงค์คุณรุจินัน
ครับ
วงวิทยานันท์การักขับสะสม